สวัสดีครับ มาเบิ่งกู้มันครับสภาพมันครับ อืม มันว่าขึ้นมาฮอดพี่ติเดี๋ยวนี้มัน
มันไปทั่วแล้วมันต่อเนาะ
อืม
เอาเลยก็ทำเอา
อืม
น้ำจาง น้ำจางร่องก็มีดิ
ได้ขี้ตม
ก็น้องมันไถบ่
หืม เอ๊ะ
น้ำกลางร่องก็มี
มันก็ไถตัว ไถไปตามนั่นมันแล้วเนาะ
ตามคู่เลยติ
เออ
แต่ร่องมันก็หลายอยู่ดิ
มันเหีย
อือนั่นแหละ
ของแท้เนาะ
ว่าเฮียสิไปไล่สดให้เขาเห็นเลย
มันบ่แม่นไลฟ์สดคลิปซื่อ เออ เห็นหยังเห็น เห็นหยังเมียสิเห็นติ เจ้
ว่า
นี่มันก็ได้
เนี่ยเห็นแล้วสันว่า กูมันพ่อใหญ่พงว่าไงฮึโดนแล้ว
<laughs>
อาจจะ ว่าพาแรงนี่สิ
เออโอ้คือซั่นเนี่ยลอยกูตัวนี้
จนว่า มันบ่ฮู้จักดิกูก็ได้
เออ เออ
กูบ่มีเงินกูก็กู้แม่นสิเป็นหยังกูก็กู้มาซั่น
อืมคืออยู่เว้าคือเว้าคือ
สาร
นี่ได้เงินเราอยากจะ
ฮะ
อยากได้ได้มีเมียไว้ปันหยัง
เออ
ข้างเลย
อยากเขายิ้มใส่
ยามขอขอขอได้บ่เฮ็ดนี่
ขอบ่ได้เนี่ยมันบ่ให้หลายมื้อนี่
โอ้ บ่ให้ลายมือคนสิใช้แม่นติน้ำมันก็สิได้เติมแม่นติ
โอ้ยเติมซุมื้อเนาะน้ำมันไหม
อืม
มื้อละร้อยละร้อยบ่ขาดเนาะ
อ่า
บ่ให้เงินมันสิไปเอาน้ำผู้ใด
<laughs>
แม่นบ่
เออ ไปตัวบ่ลอยขายงัวติ
โอ้ย บ่แน่ล่ะ
<laughs> งัวแน่แล้วติ
มันมีผู้ซื้อขายแล้ว
เออฟังไว้เด้อยายนวลเอ้ย <laughs>
หวานหวานกัน
อืม
บักหนึ่งมาให้ สี่หมื่นห้า
อืม
เว้ย
อืม
หมดเลย บักกันนะ บ้านน้ำมูล
อืม
โอ้ย
มีหายได้วะ
มันหาทางใดกันเลยวะ
งัวจักตัวเดียวนี่
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยจักตัว
ตัวเดียวกล้วยพอพันธุ์นี่
กล้วยตัวเดียว เฮ้ยขายเท่าไหร่คั่น
ห้องหกหมื่น
อืม
ให้สี่หมื่นห้าวะ
โอ้ย
โอ้ย
รู้ว่าแก่นะเด้
เอาไว้นี่ละเห็นไหม
อืม
เว้ยไปไม่ใช่ไปโอน เนี่ยมาเคลียร์ไหม
ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube นั้นด้วยครับสวัสดีครับ